ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินส้มตำกุ้งสดไก่ย่างนะครับผมแต่วันนี้โดมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมโดมมีผู้ชายมานั่งกินด้วยนะเพื่อนจ๋าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นใครอะไรยังไงทำไมดูเขินเป็นพิเศษผมผู้ชายคนนี้นะเพื่อนจ๋าหน้าตาดีนะแล้วก็โปรไฟล์ดีด้วยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเจอแขกรับเชิญของเราวันนี้กันเลยนะครับ1 2 3ตึ้งแทนแทนนี่คือแขกรับเชิญของเรานะครับ
สวัสดีครับป๊อปนะครับ
นี่คือป๊อปนะครับผมเป็นเพื่อนที่โดมรู้จักมาสักพักใหญ่แล้วนะครับผมเราสองคนแบบคุยกันถูกคอมากเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น feel เขินๆนิดนึง ส่วนความสัมพันธ์ของเราสองคนนะครับผมให้เพื่อนดูเองแล้วกันนะว่าอาจจะแบบเฮ้ยแบบเป็นอะไรกันเพื่อนหรือเปล่าเป็นคนรักหรือว่าเป็นแฟนหรือไม่ใช่หรือเป็นแค่คนที่แบบเกลียดกันมานั่งกินข้าวกันนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับผมถ้าติดตามโดมก็น่าจะดูออกนะว่าแบบโดมเป็นคนแบบขี้เขินนะครับเป็นคนเขินง่ายเพื่อนจ๋าเป็นคนแบบขี้เกรงใจแล้วก็แบบไม่ค่อยสุงสิงกับแบบกับโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเวลาโดมจะแบบหาเพื่อนหรือหาคนคุยนะครับผมโดมก็จะเข้าสู่โลกออนไลน์นะครับซึ่งจะบอกว่ายุคนี้สะดวกมากเลยเพื่อนจ๋าเอาจริงๆเพราะว่าเราสองคนก็คุยกันแบบเนาะเรื่อยๆเนาะเนี่ยเราคุยกันในนี้เลยครับผมเนี่ยเนาะ เนี่ย
จริงๆก่อนที่จะเจอโดมตัวจริงก็นึกว่าโดมจะเป็นตัวปลอมแล้วเนี่ย
ใช่ใช่จริงๆอ่ะอันนี้จริงๆเป็นครั้งแรกที่เล่นแบบแอปหาเพื่อนซึ่งจะบอกว่าจริงๆก่อนที่จะเริ่มเล่นอ่ะคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบเราจะเจอคนที่หลอกหรือเปล่าจะเจอคนที่แบบคุยแต่เรื่อง18บวกหรือเปล่าหรือว่าแบบขอค่าขนมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ขอค่าขนมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้ว่าซึ่งจริงแบบเราก็ต้องแบบระวังไงแต่ว่าแบบโชคดีที่แบบไม่ได้เจออย่างนั้นนะครับผมแต่พอแบบมาเล่นแบบโอมิไงรู้สึกว่าแบบเจอแต่คนดีๆ friendly อะไรอย่างเงี้ยเออ รู้สึกโชคดีนะ
เอาเหรอนี่หมายถึงเราหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใช่เออก็แบบเขินจัง ก็แบบก็รู้สึกว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบคุยแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็ friendly แล้วก็น่ารักด้วยเนาะเพื่อนเนาะนางก็น่ารักเนาะ
เขาใช้คำว่าหนึ่งในอ่ะ
หนึ่งไหนอ่ะ
หนึ่งในแปลว่าเราเป็นแค่หนึ่งในร้อย
ไม่ <laughs> เดี๋ยวพูดสิเดี๋ยวเขารู้หมด จริงๆก็รู้สึกโชคดีนะที่แบบเจอคนดีๆอะไรเงี้ยรู้สึกเจอคนในโอมีก็แบบโอเคอะแบบฉันเจอเธอฉันก็รู้สึกว่าแบบเออก็ดีอะรู้สึกแบบ friendly น่ารักอะไรเงี้ย
<laughs> อืมฉันก็ไม่ใช่คนดีนะชอบคนร้ายๆเหรอ
ก็ชอบมันคือเขาเรียกว่าอะไรมันก็แล้วแต่ feel เนาะแต่ไม่แต่ฉันว่าเธอเป็นคนแบบ nice friendly คุยง่ายน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฉันว่าแบบมานั่งพูดจีบกันในรายการเหรอ <laughs> ไม่แต่ว่าคือรู้สึกว่าแบบเออคุยแล้วก็สบายใจก็มีความแบบโดนขโมยหัวใจเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ซึ่งแบบหมอป๊อปนะครับผมก็เป็นคนที่แบบสุภาพแล้วก็แบบ take care ดีและแบบที่สำคัญแบบตัวจริงดูดีกว่าในรูป
อืม
จริงจะบอกเลย
ก็คิดเหมือนกันนะโดมตัวจริงก็ดูดีกว่าในรูปคนอื่นที่เจอก็เหมือนกันก็เหมือนเขาอาจจะถ่ายรูปกันไม่ขึ้นหรือเปล่า
ไม่ด้วยความที่แบบเหมือนแอป Omi นางจะเป็น feel แบบเหมือนแอป Omi อ่ะเพื่อเวลาเราเล่นอ่ะเขาจะไม่ให้แต่งรูปเยอะเกินแล้วก็แบบให้ใช้รูปจริงเพราะฉะนั้นแบบเวลาเราเจอแบบตัวจริงก็จะแบบตรงรูปเลยเผลอๆแบบดูดีกว่าในรูปอย่างแบบหมอป๊อปเนี้ยก็ดูดีกว่าในรูปนะ บอกเลยโอเคครับผมแล้วก็แบบเมาส์มอยกันแบบกรุบกริบหอมปากหอมคอนะครับผมว่าเราเจอกันได้ยังไงเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเพิ่มเติมนะครับผมน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวยังไงเรามากินกันเลยนะครับมา ไก่ย่างส้มตำนะเพื่อนจ๋าแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับผมผักมากมายนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะขอกินเลยนะคะหิวแล้วมา
โอ๊ยโชว์ผิดด้านว่ะ
กินเลยจ้า เริ่มที่ไก่ย่างนะ
กัดเลยเวล่ะ อ๋อเดี๋ยวกัดทำไม
นะกินมาคุยไปนะขอถามเลยชีวิตของการเป็นหมอฟันนะงานเยอะไหม workload เยอะไหม
ก็เยอะนะ
ก็เยอะ
เยอะเหมือนกัน
อย่างวันหนึ่งทำแบบกี่ชั่วโมงอันนี้ตอบเลยไหม
วันละก็ประมาณ8 ชั่วโมง
พักชั่วโมงหนึ่งปะ
พักกินข้าวประมาณนั้น
โอ้แล้วปกติกินอะไรทำไมหล่อจังเลยอ่ะฉันก็คือมานั่งอ่านเลย
กินนมต้องกินนมเยอะๆปากแค่ตัวสูงๆไงกินนมไม่ได้ตัวสูงๆ
กินนมเหรอ นมนี่คือนมแบบนมไหน
นมวัวนมวัวก็พอ
แล้วพูดกับเรารู้สึกยังไงบ้าง เป็นคนดีไหม
ก็เป็นเรื่องดีนะอย่างน้อยก็กินข้าวฟรีมื้อหนึ่ง
อืม อืม อร่อย อืม
น่ารักจังเลยครับแค่นั้นเองธรรมดาธรรมดา
อันนี้ชมฉันใช่ไหม
ใช่อ่ะใช่ใช่ใช่
เป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
กรุงเทพแต่เกิดเลยเหรอ
ใช่ไม่เกิด
ก็คือพ่อแม่กรุงเทพหรือปะ
พ่อแม่น่าจะกรุงเทพนะ
น่าถามไม่รู้จักพ่อแม่ตัวเองเหรอ
แต่ว่าไม่รู้ ปู่ย่าตายายมาจากจีน100%เลย
โอ้ยหล่องั้นเราก็เป็นคู่กันหรือเปล่าแต่ฉันแบบจีนแค่50%ไงฟิลิปปินส์อีก 50%
เออ เล่น เฮ้ยฟิลิปปินส์ด้วย
แม่ฉันฟิลิปปินส์แท้พ่อจีนแท้
มารอ
อืม
มาเจอที่ใครได้ไง
เขาเจอกันที่ต่างประเทศก็ทำงานที่ต่างประเทศทั้งคู่แล้วก็หอบปุ๊บปุ๊บย้ายมาบ้านที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กินเลยกินเลยกินได้กินได้กินได้
ไก่ก่อน
อืมเอาหมดแล้วอืม
อืมที่นี่มันอร่อยเลย
อืม อืม แล้วปกติเวลาว่างชอบทำอะไรบ้างอ่ะเลยอ่ะ
ออกกำลังกายอ่านหนังสือ
ทำไมก็ปกติทำก็เหมือนกันก็ออกกำลังกาย
เคยชอบผู้หญิงไหมเนี่ย
ทำเลยเหรอ
อ้าว
ไม่เคยคือเป็นคนที่เกิดมาตั้งแต่เกิดคือรู้เลยตัวเลยว่าชอบผู้ชายตั้งแต่แบบอนุบาลหนึ่งรู้สึกแบบชอบผู้ชายอะ
แล้วกัน อนุบาลหนึ่งนี่จำความได้แล้วเหรอ
ลางๆจำได้อะคือโดนจะเป็นคนที่แบบก็รู้ตัวเลยว่าแบบชอบผู้ชายอะ
อืม
คือฉันเป็นคนชอบกิน
ชอบกินตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เด็กตอนนั้นม.3 ม.4 ม.15ได้มา15 16คือรู้ตัวคือเป็นคนที่แบบกินชามแบบใหญ่แล้วอะคือโดมเป็นคนที่ตอนนั้นเมนูที่จำได้คือกะเพราไก่แต่เป็นจานแบบพูนๆภูเขาใช้หม้อหนึ่งแล้วก็กะเพราไก่แบบพูนๆตอนนั้นมานั่งดูตัวเองก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องกินอย่างนี้เราถึงจะแบบอยู่ท้องแล้วอะ
อื้อหือ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็กินเยอะมาตลอดก็เป็นช่วงที่แบบเขาเรียกว่าก็โตแล้วอะแบบร่างกายอะไรก็โตเลยตอนนั้นกระเพาะเราก็เหมือนแทบจะโตเต็มที่ละ
ทำไมต้องบอกโตทุกอย่างเลย โตไปหมดเลยแล้ว
โต อะไรอะไร
เคยแข่งกินไหมเนี่ยกินเก่งขนาดนี้
เคยคือถ้าแบบเป็นแข่งที่แบบกับคนอื่นไม่เคยแต่ว่าตั้งแต่แบบเริ่มช่วงมหาลัยโดนจะเป็นคนที่แบบกินอาหารพวก challenge นะที่อาหารจานยักษ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ราเมงชามยักษ์ก็จำได้เลยแรกๆที่กินราเมงชามยักษ์2
เออ
กว่ากิโล ก็หมดก็ไม่หรอกเพราะเป็นคนชอบกินเยอะอยู่แล้วก็กินไปกินกินแต่ว่าเวลาถ้าเพื่อนคนไหนแบบไป challenge ร้านอาหารเขาจะมีจับเวลาแต่โดนบอกไม่ต้องจับเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบกินเรื่อยๆอ่ะ
Enjoy eating
เออจะเป็นคนที่แบบ enjoy eating ไม่ใช่แนวแบบยัดหรือว่าแบบแข่งแบบกดดันกดดันอะไรเงี้ยจะไม่ใช่แนวเราเท่าไหร่
ชีวิตจริงไม่ใช่คนเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย
ให้ถามใหม่ เป็นคนเรียบร้อยแบบนี้ไหม
อ๋อ อ๋อ ชีวิตจริงเป็นคนเรียบร้อยแบบนี้ไหมเนี่ย
คือจริงๆเป็นคนชอบพูดดีๆมากกว่าแต่ถ้าแบบเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะแบบสนุกสนานฮาแล้วก็เป็นคนพูดคำหยาบนะแต่กับเพื่อนสนิทแต่ถ้าแบบเวลาคุยแบบกับคนอะไรก็เป็นคนชอบพูดจาดีๆอ่ะคืออยากจะแบบคนเรามันพูดดีๆกันมันก็รู้เรื่องอย่างเราพูดกับเธออย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบโอ้ย อย่างเงี้ย
แต่ว่ากับเพื่อนนี่คุยไม่รู้เรื่องก็เลยต้องหยาบคาย
ก็ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในคลิปนี้มันมีคำหยาบหลุดไปบ้างไหมไม่มีอะมันแต่แซวนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยคือจริงๆพื้นฐานไม่ใช่คนที่แบบ
อืมก็จะ
พูดคำหยาบแต่แค่กับเพื่อนมันจะอรรถรสไงเพื่อนเข้าใจใช่ไหมอย่างเวลาพูดกับเพื่อนสนิทแล้วบอกว่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันสนุกไง เพื่อนจ๋าเดี๋ยวให้หมอไปล้างมือแป๊บนึงนะเพื่อน กินแบบอินมากเพราะฉะนั้นดมขอนั่งกินต่อพอมีแขกรับเชิญก็อยากแบบให้แขกรับเชิญกินแบบกินก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยกินทีหลังนะครับก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลนิดนึง เอาจริงเราก็แบบก็คุยกันมาสักพักแล้วเนาะแต่จริงๆพูดตรงนะก่อนที่จะเล่นแอป Omi คือเป็นคนที่เห็นแอป Omi เยอะมากไม่ว่าจะเป็นโฆษณาใน YouTube ในอะไรเงี้ยคือโฆษณาเยอะมากตอนแรกเห็นเลยแบบรู้สึกรำคาญว่าแบบอะไรวะ
แล้วตอนนี้เจอเรายังรำคาญไหม
ไม่รำคาญเลยชอบด้วยซ้ำแต่จะบอกแอปเนี้ยน่าเล่นจริงโปรไฟล์รูปที่เห็นตัวจริงทุกคนแล้วก็มีฟังก์ชันนะคะผมคุยกันแบบไม่เห็นหน้าก็ได้ซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถทำให้แบบคนที่ไม่มั่นใจเรื่องหน้าตาหรือว่าแบบอาจจะไม่มั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยสามารถลองคุยกับคนในแอปได้เนาะว่าแบบไม่ต้องเห็นหน้าอะไรเงี้ยนะครับผมสามารถคุยกันผ่านเสียงก่อนใครที่แบบเหงาๆอยากหาเพื่อนคุยสามารถหาเพื่อนคุยได้ง่ายเลยเช่นเราสองคนเป็นต้นนะจ๊ะ
อืม เฮ้ยเจอเราแล้วยังไม่พออีกเหรอจะไปหาคนอื่นเพิ่มเหรอ
เอ้ยอย่ามาว่าเราสิเราจะไปรู้ได้ไงว่าเธอมีคนอื่นคุยอีกหรือเปล่าเธอคุยกับคนอื่นอีกปะ
ก็ไม่เยอะนะแค่ตอบไม่ทันเฉยๆไม่เราเป็นคนรักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว
อะไรนะ ปากหวานเนาะไม่แต่จริงพูดจริงๆนะแอป Omi เป็นแบบเป็นการเปิดโลกสำหรับโดมเลยเนาะว่าแบบเปิดมาเฮ้ยแบบมันมีสังคมที่แบบมันดีอยู่นะจะมีฟังก์ชันนะครับผมเยอะมากมายแล้วก็ผู้คนนะครับผมดีด้วยนี่อย่างเช่นคน
อื ม
นี้คนนี้อะไรอย่างนี้
แต่กินไก่สองชิ้นโอเคละเน้นโปรตีนแต่ว่าโปรตีนน่าจะถึง เล่นเวทอะนะ
นั่นแบบเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วอะเลิกเล่นไปสักพักละ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเวลาไปเล่นหรอ เวลาทำอย่างอื่นก็หมดละทำงานเที่ยวหมดละ อืมดีดีดี
ว่างใช่ไหม โกยเส้นให้หน่อย คิดว่าเธอจะกินไก่ให้ชิ้นเดียวฉันเลยเอาแบบสองชิ้นให้ฉันชิ้นหนึ่งให้เธออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
แต่ไม่เป็นไร รอแป๊บนึงนะคุณหมอนะขอกิน
รอนาน
อะไรลอง
ๆพอละ
โอเคประมาณนี้นะเพื่อนจ๋า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับอาหารครับผมวันนี้สนุกมากนะครับเพื่อนทุกคนชอบหมอป๊อปกันไหมเอ่ยถ้าชอบยังไงคอมเมนต์มานะครับผมก็อยากให้โดมกับป๊อปไปทำอะไรนะครับผมสามารถพิมพ์บอกได้เลยนะเพื่อนจ๋ายังไงนะครับผมมองว่าทุกคนนะจะเจอคนที่เคมีเข้ากันอย่างโดมกับป๊อปนะครับผมอย่างเราคุยถูกคอมากเลยนะแล้วก็คุยไปเรื่อยนะเพื่อนจ๋าคุยยุบคุยยิบคุยไปเรื่อยนะครับยังไงถ้าเพื่อนไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับผมสามารถเข้าแอป Omi ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นหาแฟนนะเพื่อนจ๋าบางทีเราหาเพื่อนคุยแบบเวลาเราเหงาอะไรเงี้ยหรือถ้าสมมติว่ามีการพัฒนาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะเราก็อาจจะพัฒนาไปเป็นแฟนไปเป็นกิ๊กเป็นคนรู้ใจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมยังไงสามารถเข้าแอป Omi กันได้เลยนะครับยังไงวันนี้โดมกับป๊อปนะครับผมลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย